ค่ะสำหรับสับปะรด
ขอ งอำเภอท่าอุเทนค่ะ บริเวณนะคะด้านหน้าประธาน นะคะ ลานตะวันเบิกฟ้าค่ะ ซึ่งมีการจุดแสดงพลุนะคะรวมไปถึงเทคนิคพิเศษ ยังปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะสร้างความตื่นเต้นให้คุณผู้ชมที่อยู่ริมโขงตอนนี้นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังจากต่างประเทศด้วยนะคะมีทั้งรับฟังจากเกาหลีนะคะ
เอาอีกแล้วจาน จุดร่วมน้ำอีกแล้ว ตาเบิ่งเด้อ
อเมริกา แคนาดานะคะ เรือไฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็น เรือไฟของอำเภอท่าอุเทนค่ะ
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว อ่าขอท้าขอคณะกรรมการ ว้าว ปัง โอ้ บอกเลยอย่าแย่งซีนนี้เด็ดขาด นี่ละเราบอกไงเลย อ๋อ สวยดิ โอ้ย สวย ว้าว
ฟังอะไรเรือไฟอันนั้นกำลังจะออกมาเดี๋ยวมันจะ
แม่ โอ้
เอาไปเลยสิบเต็มสิบ บางพูได้สิบเต็ม เออบางพูได้สิบเต็มสิบ
โอ้ย สวยมึงแน่ ว้า
เรือไฟของอำเภอนาทมนะคะกำลัง
ว กูจะว้าวทุกทุกครั้งไม่ได้นะ
ทำการแสดงเทคนิคพิเศษนะคะ
ว้าวตลอด ว้าว
การแสดงพลุ ต่อหน้าท่านคณะกรรมการค่ะ
<laughs>
ที่บริเวณ
อุ้ยสว
ลานตะวันเบิกฟ้านะคะ
ย ว้าว
คุณผู้ชมที่ติดตามรับชม
อุ้ยสวย
อยู่ริมฝั่งโขงนะคะ
อ
ส่งเสียืงเชียร์ให้กำลังใจสำหรับ
ม อ
เรือไฟที่อยู่ด้านบนเรือแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับพี่น้องชาวอำเภอนาทมได้นะคะ
ืม ตรงนี้โดยเฉพาะเลยครับ ชอบ ว้าว
เบิร์ดพอดีเบิร์ดมองนี่เลยมันจะ
เบิดเลยกบเบิดเลยนี่แหละเบิดนี่แหละเด้อ ปาดลายมากสวยมาก
เราใช้เรือลากจูงทั้งหมดหกลำนะคะ
โอ้
แล้วก็
ลายมาก
อยู่หกท่าน
โอ้เนี่ยเนี่ย
ช่วยที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอนาทมนะคะ
มาก
อำเภอนาทม
บอกแล้วให้มึงเตรียมกล้อง
นะคะน่าจะอยู่บริเวณหน้าตลาด้
บอกแล ว
แล้วนะคะ
ถ่ายไม่ตรงเลย
สวยงามอีกแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเรือไฟของอำเภอโพนสวรรค์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวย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  เมิดเลย บอกแล้วตรงนั้นมันจะเป็นเปลวไฟนี่นะ
กูบอกให้มึง
ก็จะ